สวัสดีครับแอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ด่วนๆนะครับผมพี่น้องมาแล้วนะครับผมเลขปู่สารคามนะครับผมพี่น้องปู่สารคามก็ให้เลขมาแล้วนะครับผมในงวดวันที่16ธันวานะครับผม2563นะครับผมสำหรับ FC พี่น้องนะครับผมที่ตั้งตารอนะครับผมเลขปู่สารคามนะครับผมแอดมินก็ได้มาแล้วนะครับผมเนาะไว้ว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับผมไว้กับ FC พี่น้องนะครับผมเนาะเพื่อสิมีโชคครับมีลาภนะครับผมกับปู่สารคามนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะปู่ก็ให้มาเป็นของขวัญปีใหม่นะครับผมให้มาบ่หลายคู่นะครับผมพี่น้องงวดนี้ครับก็น่าสนของปู่อยู่นะครับผมเนาะนะครับผมปู่สารคามนะครับผมก็ให้ถูกอยู่หลายงวดอยู่เด้อนะครับผมพี่น้องก็แม่นของปู่อยู่นะครับผมเนาะงวดนี้ปู่ก็ให้มาแล้วนะครับผมเนาะแอดมินก็จะนำมาแบ่งปันนะครับผมพี่น้องนำมาเป็นแนวทางนะครับผมเนาะไว้สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมแอดมินก็มีแต่ความฮักพี่ฮักน้องเด้อนะครับผมพี่น้องอันใดเด็ดๆดีๆดังๆเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็นำมาแบ่งปันนะครับผมเนาะความรักก็คือการให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องมาชมตัวเลขเบิ่งนะครับผมเนาะว่าสิถูกอกถูกใจพี่ใจน้องบ่นะครับผมก็เลขปู่สารคามนะครับผม ครับสำหรับเลขบนนะครับผมปู่ให้มา54นะครับผมพี่น้อง24นะครับผมพี่น้อง34นะครับผมพี่น้องที่วงกลมไว้54คือเลขเด่นเด้อนะครับผมพี่น้องนะครับเด่น4นะครับผมแล้วก็เด่น54เนาะปู่เน้นย้ำนะครับผมมาแน่ๆนะครับผมงวดนี้ครับ ครับผมพี่น้องสำหรับเลขล่างนะครับผมพี่น้องให้มา3คู่คือกันครับผมปู่มาบ่หลายนะครับผมเนาะเป็นเลข42นะครับ45นะครับผมพี่น้องแล้วก็64นะครับผมที่วงกลมไว้42คือเลขเด่นเด้อนะครับผมพี่น้องเด่น2นะครับผม สำหรับเลขหลักร้อยนะครับผมเลขหลักร้อยนะครับผมให้มา3คู่เหมือนกันครับผมปู่มาบ่หลายนะครับผมเนาะเป็นเลขงามอยู่ครับผมพี่น้องเป็นเลข545นะครับผม546นะครับผมพี่นะ534เด้อนะครับผมพี่น้องเลข3คู่ปู่มาบ่หลายนะครับผมเนาะก็น่าสนที่วงกลมไว้545คือเลขเด่นเด้อนะครับผมเด่น4คือเก่านะครับผมสำหรับเลขหลักร้อยนะครับผมพี่น้องเนาะ ครับผมแอดมินก็นำมาแบ่งปันนะครับผมแอดมินเป็นสื่อกลางนะครับผมเนาะอันนี้เป็นสื่อกลางนำมาเป็นแนวทางนะครับผมน้องเนาะ ไว้สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมเนาะแอดมินก็มีแต่ความฮักเด้อนะครับผมฮักพี่ฮักน้องนะครับผมเนาะ นะครับ กะ เลขของปู่สารคามนะครับผมพี่น้องท่านใดนะครับผมเนาะที่บ่ชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เด้อนะครับผมบ่ว่ากันนะครับผมพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมก็เลขปู่สารคามนะครับผมก็แคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องเนาะไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะเพื่อมีโชคมีลาภนะครับผมกับปู่สารคามเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม นะครับผมก็ขอขอบพระคุณพี่น้องนะครับผมก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ครับผมก็ขอขอบพระคุณเด้อนะครับผม ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ครับผมพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผม ก่อนจะออกไปก็อย่าลืมเด้อนะครับผม ฝากในเด้อนะครับผม ฝากกดติดตามนะพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดมินในเด้อนะครับผมเนาะ เพื่อสิได้บ่ได้พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินขอให้พี่น้องนะครับผมโชคดีมีความสุขทุกท่านเด้อ